ค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูจากที่มีกรณีดราม่านะคะ3ดาราสาวนะคะประกาศเลิกคบกันแบบโอ้โหไฟลุกเลยนะเมื่อก่อนเป็นเด็กแก๊งนะคะ3คนค่ะคุณพริมคุณพาวฟ้านะคะและคุณแพรพิชาค่ะล่าสุดนะคะคุณพริมพิมาค่ะเพิ่งแต่งงานไปนะคะแล้วก็มีชาวเน็ตถามนะคะเอ้ยทำไมไม่มีพี่พราวฟ้าซึ่งก่อนหน้านี้นะคะคุณพราวฟ้าเนี่ยก็คือได้เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไปแล้วยอมรับว่ามีปัญหากันจริงยังไม่ได้เคลียร์ยังไม่ลงตัวกันนะคะอย่างที่บอกว่าพองานแต่งคุณพริมนะคะก็ไม่พบคุณพราวฟ้าอีกเลยมีชาวเน็ตถามมานะคะบอกว่ามีโอกาสกลับมาเป็นเพื่อนกันไหมคะคุณพริมตอบกลับแบบโอ้100 ล้านโวลต์ก่อนไม่มีค่ะเพราะจริงๆอาจจะไม่โวลุ่มประมาณนั้นแต่แบบว่าไม่มีค่ะเพราะตั้งแต่มีเรื่องเขาทำให้คนเข้าใจพริมผิดตลอดและไม่เคยออกมาปกป้องเลยทั้งๆที่ปากบอกว่ารักเพื่อนรักจริงๆเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกค่ะก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะคะแต่ว่าก็คงจะเป็นเรื่องที่แบบใหญ่มากพอสมควรนะก็ทำให้คนบุคคลที่3อะไรเงี้ยเข้าใจผิดไปนะคะหรืออาจจะต้องฟังความทั้งสองฝ่ายเนาะซึ่งก็มาฝั่งคุณพราวฟ้าบ้างนะคะคุณพราวฟ้าเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไปเนาะแบบว่าคือทั้งร้องไห้ทั้งน้ำตาด้วยบอกว่าคือเขาเนี่ยเป็นคนที่ให้ช่อดอกไม้กับมือสำหรับคุณพิมพ์เลยอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบว่าแววตาจริงๆแล้วคือน้องสาวเราก็อยากได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็แบบเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ เหมือนแบบว่า อาจจะแบบสะเทือนใจเนาะชาวเน็ตไม่พ้นค่ะชาวเน็ตก็ถามเหมือนกันว่า เนี่ยเขาเคยให้ช่อดอกไม้เรานู่นนี่นั่นคุณพริมก็มีตอบเหมือนกันนะคะบอกว่ามันใช่เรื่องบุญคุณหรอก็ต้องดูสถานการณ์ความเป็นไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้แล้วทุกคนล่ะคะเคยทะเลาะกับเพื่อนรักที่แบบว่าถึงขั้นตัดขาดถึงขั้นเลิกคบกันไปเลยไหมแล้วส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรบ้างลองคอมเมนต์บอกทีนะคะชอบคลิปอัปเดตข่าวแบบนี้นะคะฝากกดไลค์และกดติดตามให้มุกด้วยนะคะจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ